สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Investor Network เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาวิเคราะห์เหรียญ LTC นะครับหรือว่า litecoin ไปกับเพื่อนๆพร้อมๆกันนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังฟอร์มตัวค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับแอปพลิเคชันที่ผมใช้นะครับก็คือแอปพลิเคชันของ Bitkub นะครับผมเรามาดูกันเลยนะครับ นี่ LTC นะครับวันนี้เนี่ยก็บวกไปที่ 3% กว่าๆนะครับตอนเช้าที่ผมตื่นมาเนี่ยบวกไปถึงประมาณ 5% นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับเราลองกดเข้ามาดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ย litecoin นะครับกำลังฟอร์มตัวในรูปแบบไหนนะครับซึ่งผมได้ทำการดูไปแล้วนะครับผมซึ่งเป็นการฟอร์มตัวที่ผมเนี่ยเจอบ่อยนะครับแล้วก็เทรดในลักษณะนี้เนี่ยบ่อยมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูที่ time frame ใหญ่นะครับไปที่1 day เลย พอมาดูที่1 day นะครับ นี่เราก็มาดูนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังฟอร์มตัวในลักษณะแบบไหนนะครับถ้าเกิดเรามองเป็นกราฟเปล่าๆแบบนี้นะครับอาจจะยังมองเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมปิดอันนี้ไปให้หมดก่อนนะครับจะได้เห็นแบบกราฟเปล่าๆแบบนี้เลยนะครับแล้วเราก็มาตีเส้น trend line นะครับซึ่งรูปแบบนี้เนี่ยผมได้ทำการวิเคราะห์เหรียญของ bnb ไปนะครับเมื่อประมาณ2วันก่อนด้วยนะครับซึ่งตอนนี้มันก็ทะลุไปอย่างเป็นทางการแล้วนะครับนี่ครับวิธีการตีนะเราก็มาตีที่แนวรับในโซนนี้ก่อนนะครับเห็นไหมประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านหัวนะครับ ก็คือโซนนี้ นี่ ประมาณนี้ นะครับ ลักษณะนี้เนี่ยก็เป็นการฟอร์มตัวที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับเป็นการฟอร์มตัวในรูปแบบของ symmetrical triangle นะครับผมซึ่งผมได้เทรดในลักษณะนี้เนี่ยบ่อยมากๆนะครับก็คือในรูปแบบของสามเหลี่ยมนั่นเองเมื่อมันเกิดการทะลุของราคานะครับเวลาที่มันฟอร์มตัวแบบนี้เนี่ยมันมีโอกาส2ฝั่งนะครับก็คือมันอาจจะทะลุขึ้นไปด้านบนนะครับหรืออาจจะทะลุลงมาด้านล่างก็เป็นไปได้นะครับซึ่งในลักษณะแบบนี้เนี่ยเวลาที่มันเกิดการฟอร์มตัวแบบนี้นะครับเราจะต้องจับตาดูนะครับอย่างใกล้ชิดนะครับผมดูเป็นระยะดูเป็นช่วงๆไปนะครับว่ามันเกิดการทะลุหรือยังนะครับถ้าเกิดมันเกิดการทะลุไปแล้วเนี่ยเราก็ค่อยซื้อตามได้เลยนะครับประมาณนั้นนะครับเวลาที่ผมทำการเทรดผมก็จะเทรดประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับของ litecoin นะครับก็อยู่ที่ประมาณนี้เราก็มาลองตีแนวรับแนวต้านนะครับอย่างแนวรับนะครับผมก็จะมาตีที่โซนนี้ก่อนเลยถ้าเกิดมันทะลุตรงนี้มาได้นะครับแนวรับนี่ก็ประมาณโซนนี้เราก็เลื่อนนี้มา ประมาณนี้นะครับแล้วก็แนวต้านนะครับถ้าเกิดมันทะลุนี้ไปนะครับมันก็จะมาที่หัวนี้ประมาณนี้ เราก็มาเล็งไว้แบบนี้ นี่ครับอันนี้ก็เป็น target แรกนะครับถ้าทะลุขึ้นก็จะมานี่ถ้าทะลุลงนะครับก็จะมานี่นะครับแต่จริงๆมันมีโซนนี้ก่อนนะครับจริงๆทะลุลงเนี่ยมันจะมาโซนนี้ก่อน มันจะมาตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น target แรกในการที่มันทะลุลงนะครับ แล้วนี่ก็เป็น target 2นะครับ ก็ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวของผมเองนะ ไม่ได้มีการแนะนำให้ซื้อหรือว่าขายแต่อย่างใดนะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์แล้วก็เอาบทวิเคราะห์ของผมเนี่ยมาแชร์ให้กับทุกคนได้ฟังกันแค่นั้นเองนะครับทีนี้เราลองไปดูที่ bnb กันบ้างนะครับ ที่ผมได้ทำการวิเคราะห์ไปเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนนะครับเราลองมาดูนะ ว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยนะครับ แล้วก็ bnb เนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นไปแบบสดๆร้อนๆเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ กราฟ 1 day นะครับ จาก 2-3 วันก่อนนะครับ ที่ผมได้ทำการวิเคราะห์ให้นะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยกราฟนะครับมันมีการรวมตัวนะครับ เป็นในรูปแบบของสามเหลี่ยม symmetrical triangle เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะตีกรอบให้ดูนะ ถ้าเกิดใครยังจำภาพไม่ได้ นะครับ ประมาณนี้ เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ อีกเส้นหนึ่งนะครับ ด้านบน เราก็เลื่อนมาอย่างนี้นะครับ แบบนี้ นะฮะ นี่ วันนั้นนะครับที่ผมทำการตีกรอบแบบนี้ไปนะครับ รู้สึกว่ามันจะทะลุมาแท่งนี้นะครับ แท่งแรกตรงนี้นะครับ แท่งนี้ แล้วมันก็สามารถยืนได้นะครับ สามารถปิดเป็นแท่งเขียวอย่างนี้ได้นะครับ นั่นก็หมายความว่ามันได้ทำการทะลุอย่างค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้ววันต่อมานะครับ 2-3 วันนะครับ ก็ขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเป้าหมายนะครับ แล้วมันก็ตอนนี้นะครับได้ทำนิวไฮใหม่แล้วด้วยนะครับ ทะลุแนวต้านเดิมนะครับ แนวต้านเดิมก็คือในโซนนี้ เรามาดูกันนะครับ แนวต้านเดิมคือโซนนี้ นี่นะครับ แล้วมันก็ได้ทำการทะลุมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือค่อนข้างสูงมากๆนะครับ แล้วเราจะกะได้ยังไงในเมื่อมันไม่มีแนวต้านเดิมอีกแล้วนะครับ ถ้าเกิดมันทะลุแบบนี้เนี่ย เราจะกะได้ยังไงว่ามันเนี่ยกำลังจะไปถึงไหนนะครับ เราก็ให้มาเอาเส้น trend line ตรงนี้นะครับ ในการวัด เอาเส้น trend line มานะครับ แล้วก็มาวัดแบบนี้ วัดในช่วงราคาระหว่างตรงโซนนี้ครับ ในกรอบนี้เนี่ยนะครับ ประมาณโซนนี้ก็ได้นะครับ เราเอาตรงนี้มานะครับ ลากลงมานะครับ ให้มันถึงตั้งแต่แนวต้านด้านบนนะครับ แล้วก็แนวรับด้านล่างในเส้นของ trend line ตรงนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นการวิเคราะห์คร่าวๆนะครับผม แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะถนัดในการเทรดแบบไหนนะครับ ส่วนตัวผมก็จะเทรดประมาณแบบนี้นะครับ ก็มาแชร์ให้ทุกคนฟังเนาะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแล้วกัน นะครับ หลังจากที่เราตีกรอบแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ตีเส้นแบบนี้ได้เนี่ย เราก็สามารถนำมาวิเคราะห์แบบนี้ได้ครับ ก็โคลนมาเลยนะครับ นี่ ถ้ามันทะลุนะครับ ราคามันอาจจะพุ่งไปถึงนี่ครับ ประมาณโซนนี้ เราก็มาตีไว้เลยนะครับ ประมาณนี้นี่ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์อย่างง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดมันลงล่ะนะครับ เราลองมาดูว่าถ้าเกิดมันลง โคลน นะครับ แล้วก็เอามาตีด้านล่างอย่างนี้ ถ้าเกิดมันลงขึ้นมานะครับ มันก็จะมาประมาณไหนนะครับ ก็จะมาประมาณโซนราคานี้ได้เหมือนกันนะครับ 4,000 เลยทีเดียวนะครับ ก็ค่อนข้างรุนแรงเลยนะ เกิดมันมาถึงประมาณนี้นะครับ ผมก็รอช้อนซื้อแบบเต็มเหนียวเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ส่วนตัวของผมนะครับ สำหรับ bnb เนาะก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดวันนั้นใครที่เข้าหลังจากที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับ ก็ 2-3 วันที่ผ่านมาก็น่าจะกำไรกันทุกคนนะครับผม หลักๆแล้วนะครับ เวลาที่ผมเทรดเนี่ยผมจะใช้แอปพลิเคชันนะครับ บ่อยกว่าใช้ในคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยอยู่กับโทรศัพท์มือถือนะครับ บ่อยกว่าคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ ผมจึงมาวิเคราะห์นะครับ ให้ทุกคนเห็นนะครับ ในลักษณะของเวลาที่เราเทรดในแอปพลิเคชันนะครับผมก็สำหรับใครที่เล่นแอปพลิเคชันบ่อยกว่าในคอมนะครับ ก็สามารถศึกษาดูได้นะครับ ในลักษณะเวลาที่ผมทำการวิเคราะห์ให้นะครับ ก็สามารถเอาไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ